นะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกมอีฝา อีฝา ก็ไม่รู้กันว่าชื่ออะไรนะ ซึ่ง การเล่นนี้ นะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกมอีฝากเหรอ อีฝา ผมก็ไม่รู้กันนะชื่ออะไรนะ ซึ่ง การเล่นนี้ให้คุณนั้นเห็นคำว่าเล่นใช่ผมก็กดเข้าไปมันก็จะวาร์ปคุณเข้าไป อย่างนี้ ตอนนี้นะ เราสามารถปรับมุมมองเพื่อที่เราจะเป็นมุมมองแบบที่3ได้ ทีนี้เราก็ต้องหนีพวกหน้าภาพนะฮะ หนีพวกหน้าภาพนะฮะ เพื่อเป็นการนี่ หนีพวกหน้าภาพ เป็นไงล่ะดึง อุ้ย ซึ่งเราต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยกระโดดกระโดดรัวๆ ซึ่ง เราต้องอยู่รอดภายใน ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ3 นาทีนะคะ เป็นไงล่ะผมวิ่งเร็วกว่าใคร มันมีวิลเลอร์มีเลิศมีอุ้ยว้าววิ่งวิ่งวิ่งอย่างไววิ่งให้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะวิ่งได้ งั้นคุณจะตายมันมาอีกแล้วอ้าวชนะเฉย โอเคนะตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตัวเกมก็จะมันๆหน่อยนะฮะเหมือนกับเราเอาอาหารไปหมักน้ำมันนะฮะทุกคนไม่ต้องห่วง เอาล่ะ ซึ่งพอถึงเวลาที่จะโหวตแผนที่คุณก็ต้องถ้าคุณอยากได้เงินเยอะๆคุณต้องเลือกผู้เชี่ยวชาญไม่ก็ยากถ้าปกติคุณจะได้เงินน้อยๆนะฮะ ซึ่งคุณอยากได้เงินน้อยไหมล่ะ ไม่ใช่ไหมโอเค แต่ว่าถ้าคุณอยากสบายๆผู้เล่นใหม่คุณก็เลือกปกติหรือไม่ก็ง่ายนี่แหละ จะดีสุดละง่ายจะเป็นสีฟ้าปกติจะเป็นสีเขียวยากเป็นสีแดงผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่ง อันนี้จะเป็นแมปเขาวงกตนะฮะซึ่งผมจะบอกวิธีการเล่นของมันนะฮะ ก็คือการเล่นของมันคือนั่นน่ะ แต่ว่าผมขอจะบอกก่อนนะ ว่าไอ้เจ้าหัวกะโหลกสีแดงนั้นคือ สิ่งที่หน้าคนหน้ารูปภาพโผล่มา เพราะฉะนั้นคุณอย่าเข้าไปใกล้มันหัวกะโหลกสีแดงนะ ซึ่งเราจะต้องหนีมันให้ได้ถ้าเราหนีมันไม่ได้เราก็จะตาย ไม่เราถูกลดลงมากกว่า ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนี้เพื่อเมื่อเพื่อนตายให้เราไปชุบเพื่อนฮะแค่เดินไปหาเพื่อนแล้วไปชุบเพื่อน รู้สึกว่าพูดว่ามันยากใช่ไหม ไม่ยากหรอก ที่จริงมันก็ง่ายนะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยากไง แต่เรามันต้องไปช่วยคน มันคือพยาบาล ซึ่งแบบนี้อาจจะซิกแซกเยอะหน่อยนะฮะ โอ้มันมีคนตายเพียบ ซึ่งแบบเนี้ยเราจะไม่เห็นหน้ารูปภาพนะ แต่ว่าหน้ารูปภาพมันกำลังโดนซ่อนอยู่ ยกเว้นตัวเพื่อนเรานะฮะ ผมว่าต้องวิ่งหนีก่อน ว่าคนเขาอยู่แถวๆตรงนี้แหละ นี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะฮะ แล้ว อะไรต่อ คือถ้าคุณกระโดดมันจะเพิ่มความเร็วให้คุณ ดูนะมันแบบมันเหมือนนั้นพุ่งหน้าเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาคุณหนีเจ้า nextbot ไม่ใช่หน้ารูปภาพหรอก มันคือ nextbot นั่นไง nextbot nextbot ก็คือหน้ารูปภาพนี่เอง มันตามผมมา มันซ่อนตัวมันหายตัว ซึ่ง อุ้ยมันอยู่ตรงนี้เลย ตายต่อหน้าเลย อุ้ย Herobrine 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 จะเป้งแล้ว โอ้ กระโดดรัวๆ มันมาอีกแล้ว ไปตรงนั้นทำไมก็ตุยดิ โอ้โว้โว้โว้ นี่โอเค ทีนี้ถ้าเรากดบวกนะ เพื่อเราถ้าเราโดน ถ้าเราเห็นเพื่อนกำลังนอนอยู่ โอเค ไม่ใช่นอนแบบนี้นะ ใช่ ไม่ใช่นอนแบบนี้ ละเฮ้ยเฮ้ย มันมากันติดๆเลย ไปละบ๊ายบาย ไปทางตันทันตันทางตันทันตันทันตัน ติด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  ว้าย Herobrine โอ้ แม่งโผล่ว่าตกใจเลยคือ ตัวอัดผมมันไม่อัดเสียงด้วยนะ คือมันไม่อัดเสียง ใน Roblox แต่ว่าอัดเสียงผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพื่อนช่วยหน่อย อะไรเพื่อนมา มา มา มาขอหน่อยขอบคุณเพื่อน มึงไม่ต้องอุ้มก็ได้ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม ชุบเลยเพื่อน เราวิ่งได้เพื่อน เพื่อน เข้าใจแล้วปะเนี่ยนี่เราส่งกระแสจิตให้นะ คือวิธีการดูว่ามันนะจะมีตัวอะไรโผล่มาให้เราฟังแบบฟังเสียง แต่ว่า ตัวอัดผมมันไม่อัดเสียงให้ผมนะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่ไงมันสั่นมีตัวอะไรเข้ามา วิ่ง ไหนวะ โอเค ตอนนี้โอเคผมชนะ ซึ่งพอมันจบมันก็จะมี นี่แล้วทำไมมันบอกว่าผมตายแล้ว โอเค นี่คือจุดที่มันกำลังจะมานะ นี่คือจุดที่ Nextbot จะมา Nextbot หรือว่าหน้าคน เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งหนี ห้ามให้มันมาชนเรา ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยบอกวิธีการนี้นะฮะ เดี๋ยวเติร์ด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  คุณต้องวิ่งให้ไกลที่สุดนะ ไกลจากไอหัวกะโหลกสีแดงนั่นน่ะ งั้นแบบคือ Nextbot มันสามารถมองเห็นเราได้ มันคือมันตามเราได้ทุกอย่างอ่ะ คือแม้ว่าคุณแม้กระทั่งอ่ะคุณอ่ะแอบแค่ไหน มันก็รู้อ่ะอยู่ว่าคุณอ่ะอยู่ที่ไหน ชิบเป่งอ่ะ มันจะเอหน้าผมไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วหนี ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นผมวิ่งเร็วไม่ใช่เพราะอะไรนะคะผมใช้ส้นอันนั้นนะฮะ ใช้ปล้นไม่ใช่ ส้นเนี่ยคือมันจะทำให้วิ่งเร็ว 6% ซึ่งเรามาทำความรู้จักกับ Nextbot กัน ซึ่ง Nextbot จะวิ่งเร็วกว่าเราประมาณ 6% เพราะฉะนั้น Nextbot เราจะวิ่งเร็วกว่าเรา และเราสามารถหนีมันได้โดยการกดกระโดด แต่ว่าอันนี้ผมใช้นี่นะมันก็จะเพิ่ม 6% แล้วถ้าผมกระโดดอาจจะ เพิ่ม 3% หรือไม่ก็ 4% ในความเร็วทำให้ผมนั้นวิ่งเร็วกว่าใครแน่นอน โอ้โหทำไมตายเยอะจังวะ ผมกำลังไปช่วยอยู่ รอแป๊บนึงนะเพื่อน คนเขาชอบตายกันตรงนั้นอะ เราจะใช้ทางลัดเพื่อนทำอะไรแถวนี้เนี่ย ว้าว เอาตัวให้วัน ดึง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 มันมาแล้ว ซิกแซกซิกซอกมันมาแล้ว มันมาแล้ว ซึ่ง Nextbot จะมี hitbox ของมันอยู่ ซึ่งคือแบบเราโดนตัวภาพแล้วเราไม่ได้ตายทันทีเลยนะ คือมันจะต้องมี hitbox ของมันอยู่ hitbox ของมันก็จะเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย คือผมก็บอกให้ hitbox มันก็ใหญ่เท่าตัวเรานี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยงั้นคุณก็ต้องดูนะว่าตัวคุณนั้นใหญ่แค่ไหน อย่างเช่นตัวผมใหญ่ประมาณนี้ แล้วแต่คุณอ้วนเกินไปมันอาจจะ <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น โอเค ผมจะช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ย เอเลี่ยน รอบพิเศษ รอบพิเศษอะไร ทุกครั้งคุณจะเปลี่ยนสถานที่อีกแล้วหรือคือ รอบพิเศษเนี่ยคือ ผมเดินอยู่ดีๆ ผมยืนอยู่นิ่งแล้วคือผมว่าไปอยู่สถานที่ที่ มี ผมโดนแบบ เพื่อนกำลังโดนไล่ Nextbot อยู่ใช่ไหม แล้วผมก็แบบ ผมไปหาเขาไง แล้วผมแบบยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเลย อ้าว ดีๆก็ว้ามาเฉย อุ้ยอุ้ยนี่ไงวาร์ปอีกแล้ว เอาไว้ดิเพื่อนทำไมอ่ะ อ่ะฮะ เรามาถึงการไอ้นี่แล้ว การที่เรานั้นจะซื้ออะไรสักอย่าง ขั้นตอนแรกก็แค่เข้าไปตรงนี้ นี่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  ปิ๊บ อุปกรณ์เข้าไป ทีนี้นะฮะ ให้เราสามารถกดมั่วๆได้เลยผู้เล่น มันก็จะมีสินค้ารายวัน อะไร มีผ้านี้ด้วยเหรอ ผมไม่ซื้อกัน ซึ่งมันก็จะมีอะไรที่หลายๆอย่าง โอเคเราจะไปร้านค้าลักษณะนะ ซึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คืออันนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันคืออุปกรณ์เสริมขาเพิ่มความเร็วสูงสุด 6% นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือรองเท้าเฮอร์เมสก็คือการออกตัวเร็วขึ้น 80% แค่นั้นแหละ นี่ก็จะเป็นท่า อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ เราสามารถซื้อนี้ได้ แอนิเมชันการลากเพื่อน ไปฟาดกำแพงผู้เล่น <laughs> ไปฟาดกำแพง โอเค ไปละ นี่เรามาเล่นแมปอะไร ทุกคนฮะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะจบไปแล้วนะฮะทุกคน คลิปอาจจะยาวมั้งผมว่า นะทุกคนถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยทุกคนกดซับด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้าทุกคน ปี๊บ เฮ้ย ตุยดีกว่า หลังกระชกเลย